กู กินเพียวๆแบบว่ามีโซดาน่ะเออจดไว้ ดื่มรับประทานแบบเพรียวๆไม่มีโซดา บ้าแล้วคนละอย่างเด้อ เวลาเอาเออ บ้าแล้ว เปิดพี่แล้วเปิดยาพี่แล้ว เออผมเปิดยาค่อยได้เด้อของซุมเฮาเออ ใจเย็น เออบ่ได้ อันนี้ของสกลนครเฮากินเพียวๆเลยเด้อ ตัวจริงนี่มัน อ่าวินนิ่งถ้าผู้ใดอยากได้วินนิ่งเขาเจ้าจะไปเบิ่งดอกเออว่าผู้ใดมักเล่น หมดหมดกัดกู อันนี้ก็มาลิดเล่าให้ไปให้มึงคนว่าเออ อยากได้กูบ่บอกกูนี่ครับว่าแล้ว มันหลายเกมหลายเหรอ เออ นี่อยู่นี่ครับเวลานั้น เห็นบ่ผู้กำกับเรา เออจกถุงน่ะเตะอยู่นะ โอ้ระวังเบนเทสเบนเทส